สบายดีพี่น้อง ต่อคลิปที่สองเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่ะพอสบายดีพี่น้องนะ
สบายดี มันสิตั้งซุ่มเอาปลา
ทั้งสุ่มเอาปลากินเพนพี่น้อง ทั้งสุ่มก่อนเนาะเอาเขา มาหลุนมาซบน้ำกันพี่น้องว่าสิได้
มันอยู่เนาะ
สิมานอยู่ว่าสิได้ปลาอยู่ว่าพี่น้อง
ถึงแล้ว กินเทื่อนี่ สองปีแล้ว ต้องเบิ่งดู ปากแม่ปั้นนี่แม่
ปล่อยเห็นไหม สื่อสื่อมาปล่อยตอนสื่อมาปล่อยสื่อทงใหญ่เนาะ
เออ
สื่อตัวใหญ่พี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิมีปลาอยู่บ่ มาเบิ่งถาส้นกัน
นี่เขาไงแล้วตัวสำสองสามนี่อยู่นี่
ตอนสื่อมาปล่อยหันตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปีนี้ปีปลายเลย ประมาณสามสิบนาทีปลาเข่าก่อน มาตึก
พังไหวประมาณสามสิบนาที ป้ากะตอนปล่อยหาพี่น้องอันเป็นปล่อยเป็นทงใหญ่เนาะ มาเบิ่งมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้อยู่บ่ นี่เนาะตอนนี้สปอกำลังพังแกะไปอยู่เนาะพี่น้อง แฮกับมาเด้อเนาะนี่ ให้ไอ้ได้มาเด้อ กะ มาเนาะพี่น้อง มันถาเบิ่งว่าน้องน้อยจังซี่นะสิมีปลาอยู่บ่พี่น้อง นี่เนาะ จอบเฮิงแหละเนาะพี่น้องอันใดประมาณสามสิบนาทีเดี๋ยวเราสิมา ควงลองเบิ่งเนาะว่าสิได้อยู่บ่พี่น้องลุ้นมามาลุ้นมาโซนนำกัน สิได้กินก้อยปลาตอนเพลอยู่บ่เนาะพี่น้องมาลุ้น ห่านหวานลงไปเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่าสิได้อยู่บ่ ออกว่าแล้วบ่จัก คือเงียบแท้สิมีปลาอยู่บ่นี่นะ ได้เห็นปลาบวนอยู่ ปลาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นปลาธรรมชาติดอก เลี้ยงไว้เนาะ ยามจะกินก็ควงแหเอา คือเงียบแท้ส่งสิได้กินเพลอยู่บ่ ก้นถากันอยู่เทิงไว้เนาะละบ่าวเป็นน้องน่ะบ่าวเนาะบ่แม่นน้องซุมเฮาดอกพี่น้องเพิ่นอยากกินก้อยปลาเพิ่นว่าลองควงเบิ่งอยู่มีอยู่บ่เพิ่นว่ามีอยู่บ่พ่อ
ยังยังปักมือว่ะ
ได้เชยพี่น้องพุ่นนะ
ได้ตัวนึง
โอ้ยน้องหน่อยๆก็มีปลานิ่นทำว่าโอ้ยเอาทางมาใส่เอาเวียง
สร้างเต้นลงไป
โอ้ยใช่ได้พอใช่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยฮะพี่น้องน้องหน่อยๆหนึ่งทางมีอันปลาได้ตัวบักใหญ่ๆหนึ่งเนาะโอ้ดินแดวๆพุ่นเด้เสีย
เต้นก่อน
พี่น้องสร้างตัวใหญ่ได้บังแน่โอ้ my god พี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่มันเสยเนาะนี่เอามาอีกรอดบ่มีบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวงุ่มเบิ่งอีกก่อนเนาะกลัวแฮน้องอันบ่ได้ใหญ่หรอกพี่น้องแต่ว่าอันนะปลาตอนที่เราซื้อปล่อยค่ะก็เอาตัวใหญ่ค่ะนะพี่น้องก็เลยแบบเกี่ยวพอดีเลยเกี่ยวเขาเลยอ่ะมันใหญ่ตอนนี้สปอกำลังงุ่มอยู่เนาะ
อืมอืมพออีกแล้วตัวนึง
พ่ออีกวะมีปลาเซอได้พี่น้องเห็นหนึ่งอย่างสีปลามีเนาะ
สั่งแต่มันปักแหละปลาเนี่ยปลาใหญ่เนี่ยมันปัก
เออ เจ้
หลังขี้หลังมันปักมือเลย
มา
พอแล้วเนาะไปเนาะตัวเล็กนี่เด้
นี่ในสองตัวพี่น้อง
พอกินเลยเนาะ
อืมเอาเสียไปก่อยมาเนี่ยเฮ้จะได้สับเอาบ่
กินเลย เออนั่งซื้ออยู่
เอาให้แล้ว
พลาด
ดึงเฮ้ขึ้นมาแบบนี้พี่น้องแต่ว่าสิมีปลาหน่อยนำมาจัก
อืม
มีบ่
อยู่อยู่
พังเอาเขาเอาเขาพังเอาเนาะพี่น้องพังสุ่มเอาปลามาก่อย
นี่ดูดูดู
ปลาใหญ่หันได้แล้วแต่ว่าสิมีปลาหน่อยอยู่อีพอวะ
ปลาหน่อยเอา
ถ้ามีปลาหน่อยก็เอาเนาะ
โอ้ปลาดุก
โอ้มีบ่หยวกหยวกพอ
ปลาดุก
โอ้มีปลาลูกตัวใหญ่อีกเลยพี่น้องเอ้ยคุณน่ะปลาคอพ่อบ่ปลาปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ปลาดุก
เห็นน้องหน่อยสิปลาใหญ่เนาะ
ว้าวของปลาเกลืออยู่นี่
ปลาเกลือเลยๆเด้พี่น้อง
เกลือเกลือหัวหาง
เกลือบัวเกลือหัวหานเกลือห้ำเนาะ
ทั้งเอาเข่าให้มันเลยๆน้องบ่ปลาดุกนี่
อืม เอาเอาเหม็นแจว
เออ เอา
เอาเม็ดเจลพี่น้อง
เอาขึ้นทางแฮเลยแบบนี้ ไปเลยไปเลย ขึ้นมาทางแฮเลย
มันขึ้นไม่ได้เฮเลยบอก นี่พี่น้อง ปลาดุกก็มีเด้อบ่ได้ธรรมดาได้น้องเฮานะพี่น้องเอ้ยเห็นหน่อยๆจังซี่ก็มีปลาได
มันมันรอดข้องน้ำเนาะ
นี่
มันจับมันจับหลายตัวอยู่แต่มันรอดเนื้อห่างมา
ปลาดุกใหญ่เนาะ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยได้ปลากินเพลแล้ววันนี้ ไปวันนี้พี่น้อง เมนู ใส่ปลาสองโตสิก้อยพี่น้องเอ้ย ก้อยกินเพล
บ่อยบ่
ก้อยว่าจะคล้องหน้าจะคล้องจะคล้องน้อง น้องเพิ่นเนาะ จะสร้างมีปลาตัวใหญ่เนาะในน้องในน้องจ้ะนะ
เออ ถ่ายเข้าไปเลยบ่แหละน้องน้อยๆป้าใหญ่ฮะ
เออ ถ้าให้เบิ่งอยู่เดือนนี้นะ
อ่อนนั่นหน่อย
น้องหน่อยๆกระสร้างมีปลาใหญ่เลยพี่น้อง เพิ่นอันนั้น เพิ่นปล่อยแต่ เฮิงๆหั่นนะแล้วเพิ่นก็เกลือเรื่อยๆเกลือตลอดเกลือเรื่อยๆปลามันใหญ่ไว้ เพราะว่าทางนอกก็มีพวกอันนะเขาอีหยังหั่นเด้พี่น้องเขาเหี้ยห่วง เดี๋ยวอันนี้พอแล้วสิมาเฮ็ดเมนูอันก้อยสู่กินเนาะพี่น้องปลาดุกก็ยังมีได้นี่
ตามผู้ทาง
นี่ตัวใหญ่ได้ปลาดุกก็ใหญ่ได้พวกนี้
เออทำราคา
อันนี้
ของปลาดุกอันนี้ปลาดุกพันแน่น่ะปล่อยไว้ได้ว่าสองเดือน
อืม
เออตอนปล่อยเท่านี้
น่ะบ่าวสิเป็น คน
อืม
เฮ็ด
ก้อย
สู่กินเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
ก้อยก้อย
ซอยก้อย
ไม่ต้องใส่ก่อยบ่
ซอยก้อยแล้วก็หัวต้มสมๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังคั่วอยู่เนาะพี่น้อง
อาทิกันกัน นี่เด้ ปลากระดำ
กำลังซอเก็ตอยู่เนาะ คิดว่าสิบ่มีได้น้องหน่อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยรุ่นรุ่นเป็นรุ่นสร้างมี
หน่อยคือมาตัวใหญ่
โอ้ยังหลายได้มันบ่เข้าหลายได้มันเข้าสำนึกได้น่ะ
แล้วปล่อยปลา
เขาก็สร้างเขาให้จับเจือสองโตเนาะ
มันมากินเข่าเด้ฮะฟันสุด
ปล่อยปลาสองปีเด้
ตัวนั้นซออีกฮะเอาไปอีกในถังน่ะ
กำลัง คั่วปลาอยู่เนาะพี่น้อง
สัวเอาซีนมัน
คั่วเอาสีนปานเอาสีนมัน
ตัวจะเอาหมดคือกระดูกมันเนี่ยมันจะแข็ง
เอาแต่สีนไปก่อยให้ได้พอ
เออ
ให้พอเราเฮ็ดให้สู่กินมื้อนี้นะพี่น้องให้เราโซซีมือให้พี่น้องเบิ่ง หัวก็สิต้มสดพี่น้องเอ้ยสีนก็สิก้อย ก้อยแซ่บๆสู่พ่อแม่พี่น้องกินนำกันเด้อมื้อนี้ ตอนหัวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอาไปให้แม่ต้มก่อนเนาะ แต่ว่าส่วนเนื้อยังบ่ทันน่ะซอยเนาะแต่ว่านี่คั่วแล้วแล้วเลยสิเอาไปต้มพี่น้องบักใหญ่ๆหนึ่งพี่น้องอะแม่ สองพัน ปลูกสแมนข้างหมอแม่นอยู่เทิงพุ่นเนาะ น้ำจะเดือดแล้ว ห่อนอยู่บ่ ใส่ลงเออแล้วก็คั่วแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาซอยบัดนี้เนาะซอยเป็นตอนเป็นตอน
เป็นฐาน
อ่ะพอ
จะให้ก็หนายืมนะจองปังเลย
ก็เป็นฐานคันสม
ผมเรียกยืมนะ
เดี๋ยวสิมาซอยซอยแล้วพี่น้อง
มีเมื่ออ่าน
คือท้องมันหรอ
มันนั่นเราเขาก็จับมันนะโอ้ยส่งมันก็งามเลยมันรัก
ซอยเป็นตอนพอดีกินเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องซอยใหญ่ซอยน้อยปานใดเนาะ ซอยแบบว่าพอดีพอดีเนาะ
บกคม
ผมผมลำก่อนดีกว่า
น้องใส่ลาบมาพอมาเพียได้หมดได้ดีปาน
อืม
ผมแซ่บ นี่ก็ขอวิตามินที่กัน ปลาดุกปลาปากขมโพด
เอาขึ้นในไทยซุ ไปที่ไทยวะไปตก ที่ไทยไปแบบ
ไม่ใกล้ไปเมือง ไปบอก นี่ฮะ
นั่นเลยนะ
มีไม่ค่อยจะขึ้นไปแตก
วะ มันทุกมันก็แตกเองวะเนี่ยวะ
เออ
ยัง
เป็นนัวใส่
แตกเขา
บ่แตก
อยู่บ่
ก็เอาบ่วงจัก
ถ้ามันทุกเดี๋ยวมัน
เป็นนัวใส่อยู่บ่คุณเลี้ยง
ลุกใส่สักหน่อยแหละ
ใส่หมด
ต่างว่าบ่ใส่เปียงนัวสิเนี่ยท่าน
เรือก่อนนะ น้ำมันร้องตกเลย
ไปงอใส่เกลือ
เอาโทษเอาโทษสามมาไปไหม
ปลาแดกนั่นทันเลย ปลาแดกปรุงหัน
กูที่รักอยู่ส่งกันนี่มัน
กำลังสิแล้ว
เนี่ยที่มาใส่ไพ่กูเนี่ย
ไก่สีแดง ไก่แล้วพี่น้องซอยไก่สีแล้วแล้วเลย
กูเลยจูไอ้ง่วยกู
อืมเพราะว่าซอยให้มันงาม
พี่น้องเอ้ย
ขั้นสมมันจังเข้าเนื้อสม กินก็แซ่บ
ย่างตอนสุดท้ายพี่น้องอยู่จาน
อืม บางคนเยอะซอย
สาว สาวล่าเพิ่น ซอยก็พอคำเกิดได้พี่น้อง
ยิ้มในเวลา ยิ้มในเวลายิ้มในกล้อง
<laughs> บ่ยิ้มก็งามบ่
ยิ้มในกล้องแม่
เฮ็ดกินแซ่บๆได้กินตัวเองมันบ่ได้ข้าวดอก
อันอันนั้นนะว่าเพิ่นนั่งเผาถาเพิ่นถากินอยู่
เจ้าของปลา
เจ้าของหน้าเจ้าของปลาเพิ่นเพิ่นถากินอยู่
ปั่นข้าวบ่แล้วให้เขาปั่นข้าวแล้วพอดี
มีดมันอยากเขาใช่ไหม
มื้อน่ะกินเป็ดมื้อนี้กินปลาเนาะ
เด็กขีดขีดโคกแตกนะ
ยังจะไปช่วยที่นะซู
โอ้ย
ของหน้ามันใจดี
ขนาดที่ป้า
ซอยแล้วแล้วเนาะพี่น้องนี่
หมอจะได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้จะพอ
ตั้งซอยผักหอม ข้าวนั่นแหละ
ไก่สิได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ เที่ยงเนาะพ่อ
ยังได้ยังสามนาที
เที่ยงแล้วสิไก่สิเที่ยงแล้วพอดี
เออบีบมะนาวใส่เกลือปรุง พอดีกิน
แล้วเลยพี่น้อง
ง่ายเพียง
เดี๋ยวสิมาทำพิธีก้อยสู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องกินพี่น้องส้มน้ำกันเด้อ เครื่องเฮาก็มีหมังนาวมีข้าวคั่วมีอันน่ะข้าวคั่วมีพริกป่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีปลาแดกมีแป้งนัวเนาะ มีผักหอมเครื่องก้อยเฮาก็ได้
แซ่บนะกันเครื่องคลุกนี่
บีบมะนาวใส่ก่อน
อ่า ได้จังหวะเหาะติดหน้าแล้วมัน นั่นนั่น
เอาลงไปเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวดิ
ใส่เกลือน้ำเนาะพี่น้อง
เออ เออมันถึงแม่มันถึงแข็งเลยเวลามันเน่า
อันนี้เป็นสูตรพอคำเกิดเด้อพี่น้องนำไปลองเบิ่ง
บีบมะนาวซะก่อน
ใส่มะนาวก่อนเนาะ มะนาวถั่วหน่อยนึงพี่น้องประมาณ
บ่ได้ใส่เบียร์บ่ได้ใส่โซดา เพราะว่าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะใส่เกลือเอาแล้วก็มะนาวนั่นแหละ ก็แซ่บอยู่ดอกตามเคยเฮ็ด มันสูตรอาหารนั่นอาหารอาหารเพิ่นอันนั้นใส่โซดาใส่เบียร์บ่ ใส่เกลือมะนาว
ข้าวที่โคนเนาะ
ใส่มะนาวหลายๆพี่น้องก็แกะข้าวเนาะ เนื้องามๆเนื้อขาวๆเลยพี่น้องปลานะ อืมหลังจาก
เขาเลยว่า ข้าว
ใส่มะนาวบีบน้ำมะนาวใส่เลยพี่น้องคั่นบัดนี้เนาะ
เนี่ยมันก็มาขัวมาใส่ต้มใส่แกง
พ่อบ่เฮ้ยเบิ่งเนื้อปลานี่มันบ่ พ่อแล้วนี่
ก็เจ้าก็บีบลูกอีกแหละหนูพ่อก็ได้
นั่นนี่ว่ะมะนาวมันบ่
มะนาวบ่
หน้าก็ยังลายอยู่
มะนาวบ่พอบ่เสื้อพอเพิ่นมาคั่นบางแล้วคือสิบ่พอของนาวเนาะก็เลย
มันประคองหมดแล้วแหละ
ปลา
ซอย ก็เลยเพิ่มอีกสองหน่วยพี่น้อง
ก็ก็ธรรมดานะ
อันก้อย
มันชุกเลยก็ยาแต่ว่า บอกตัวก็โยนโทษ
ก้อยก้อยปลา แกะข้าวนี่พี่น้องต้องใส่ได้หลาย แกะสารตับอิหยังนำเพิ่นว่า
สมพอมันได้เป็นชั้นตับ
ใส่ส้มๆ
เป็นชั้นตับ
ซื้อมะนาวมาสามพันเบิดพี่น้อง ประมาณเก้าเก้าหน่วย
ก็โตอีกหายเนาะ
บัดนี้ก็คั่นพี่น้อง
ในเรื่องแล้วบัดนี้ขั้น
ถ้ากิน ถ้ากินอ่ะผัดสมมาแล้วกูก็ได้
คั่นสอง
มือก็สะอาดอยู่ครับ
<laughs>
บายแล้วนะ
บ่ได้ใส่ถุงถุงยางพี่น้องเอ้ยเนาะ
มือสะอาดพี่น้องไอ้
เฮ็ดเอง
บาย
พอว่า
กินเองเนาะมีแต่ลูกแต่หลานตัวเองกินกันนี่
แล้วนะ กี่บาทนะ
ก็บ่ได้ไปสัมผัสอีหยังนอนหน้าผู้เดียว
ใช้หยดไปเอาให้กูแน่ เขายกข้างนะ กูจำกี่บาทเลย ผมก็ได้นั่นนะ เกลือพ่อ
คั่นให้ให้เพียงหรือบ่
ให้ชมเขาเนื้อมัน
ให้สมเขาเนื้อพี่น้องคั่นให้สมมะนาวเขาเนื้อปลา
อืม ให้ชมเขาเนื้อปลา
เขาไม่ประมาณไหนครับ ที่เขาเก่า
ให้มันสุก สุกมันสม
ใครจะไปยืนน้องคุยนะ ยืมแน่เอ้ยยืมแน่กางเกงนะเอ้ย ยืมแน่กางเกง
ตอนนี้ก็กำลังคั่นเอาน้ำน้ำส้มพี่น้องน้ำส้มออก
เออเขาคั่นออกน้ำส้ม
หลังจากคั่น อันนั้นแล้วคั่นส้มออกปานนี้พี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ขาวสีปลามันจะสม
เป็นก้อนจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ
หลังจากนั้นก็มาใจออก
หมกอีนี่เอา หมกแดง หมกจอยไปสิหมกจอยนะ หายตัวเดี๋ยวหมกจอยนะ ไปเจ๊เจ๊ หายเดี๋ยว
บัดนี้เก็บเข้ามาคืนเอามาใจออกเป็นตอนเป็นเอาไปขวดดิ
น้ำเอาไปใส่ไปเนี่ยไม่ขัวบ่
บ่ใส่หลายไปได้เนาะใส่พอดีนัวกันใส่หลายแหละยันมัน
เข้มไหน
ผมหัวหล่น
อ๋อมันเข้มเจ้าจะว่าแป้งนัวบ่เข้มเด้อ
เออใส่หลาย
เจ้าใส่ได้เข้มหรือไอืม
เออขมิ้นแลบเข้มได้ นั่น
เม็ดใหญ่อันนี้นะ
เจ้าจะว่าแป้งนัว
ใส่เป็นนัว
ยัน
บ่เข้ม
ลงไปแล้วเนาะพี่น้อง
ผมหล่น
ปรุงเลยบ่
หลังจากนี้
มันก็เห็ดมาพอแห้งเด้
พดแล้วบ่พดแล้วบ่
หมูหรือว่า
นี่น้ำส้มที่เฮาขัวเนาะพี่น้อง
เออปรุงไว้ก่อนมันเย็น
ปรุงไว้ก่อนให้เย็นก่อนเห็นบ่
มันเย็นเออ เออ
เย็นก่อน
ให้มันก็ขวมทีม
เออ
บ่ความดอกอะ
มันเย็นเอาจากนั้น
ปรุงโหลดพอวันนี้ปลาแดกพี่น้อง
เออ
ปลาแดกลงไป
เอาเย็นก่อน
ก็ได้ พอประมาณเนาะ ใส่หลายก็เข้มคือว่าแล้วใส่พอประมาณ
ปลาแดกก็มาจากประเทศไทยพุ่นได้ปลาแดกเพิ่นก็ได้
เออนี่ดิ
น้ำปลาร้าต้มสุก
มันยังไงน้ำปลาต้มสุก
ใช่เฮ็ดได้วันนี้พ่อ เอาน้ำ
นะของไม่ได้ก้อยเองวะ
ใส่เป็นน้ำส้มเลยจะเอาน้ำส้มเติมเด้อเพราะว่า
เฮ็ดมึงเพชร
น้ำส้ม
เฮ็ดต้นไหนเลย
เขาปั้นออกแล้วมันบ่จากส้มปานใดนี่
อืม
เราก็เลยเอาน้ำน้ำที่เขาคั่วแล้วนี่ ตัวที่เขาปั้นออกนี่มาเติมใส่
อืม
มันส้มพอดี บ่ใส่หลาย ใส่พอพอประมาณ เวลาเรากินอาหารมันมีรสส้มแน่เนาะ นะเอา ประมาณสี่บวงพอ
เออ ก็มีหลุมไล่ ผสมมันก็มีหลุมคอ เมื่อจะไปกันนี่ว่าคุณเลี้ยงนา
หลังจากนี้ เราจะใส่มะเขือใส่ลงไป
นี่ พริก พริก
อืม
พริกขัวพี่น้องเอ้ยพริกขัวเอง
น่า
ไปก็คุณเลี้ยงว่า
ขัวไหม
ใช้เงินนายืมเนี่ยเฮ้ยสองพักนะ
ก้อยปลาเนี่ยมันต้องซีเผ็ดๆเนี่ยจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันจังแซ่บเนาะ
ชีวิตเฟสแต่จังแซ่บอะ
เออถ้ามันบ่เผ็ดอัน
ยืมแน่สองมั่งเอ้ย
มันบ่อยากแซ่บได้ เออ อันนี้ก็ว่าเผ็ดแล้ว
มักพริกลงไปเนาะพี่น้อง
หลังจากนี้ก็ใส่ข้าวคั่วอีก
ได้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไปเด้อพี่น้อง ข้าวคั่ว
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ใส่ได้หลายก็หอมพี่น้องเอ้ยข้าวคั่ว ใส่สิได้หลายพอวะ
เพราะว่าให้มันให้มันเอือบตอนปลาแล้วมันจะหอม
อืม
เวลาเขายำ อ่ากินอันนั้นมันจะหอม เอา อันนี้ก็ได้เนาะ เขาเขาจะคนซะก่อนหลังจากนั้นเขาซีมเบิ่งแล้วเขาจะเอาผักหอมนี่ใส่
อืม
โอ้
ถ้าว่าบ่พอเกลือบ่พอเป็นนัวเขาจะเติมใหม่ เออ
คนบัดนี้พี่น้อง
เออ ขลุ่น
คนให้เข้ากัน
เออ พวกแป้งนัวพวกข้าวคั่วนี่มันเข้ากันก่อน นี่โอ้ยถือกินแล้วแซ่บแล้วบัดนี้
แมนอยู่หอมๆนะ ยืนมาใกล้ๆกันยังหอมๆ
กินข้าวคั่วแป้งนัวเข้ากันแบบพริก นี่ครับ
ซิมซิมมันนี่พอ
เอาเอาลอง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 ชิมเบิ่ง
ซิมเบิ่งโดดเด้อ ซิมเบิ่งในมาเวียง
เราลองมาดูจังหวัด
ตักซ้ำซ้ำชิม
บวงมาเวียงอ่ะ พอดีเด้อบ่
ผมจะไม่ เพชรกัดเอามาเพชรนะ
อืมบ่เผ็ดบ่นี่พี่น้อง
ว่าเลยเด้
เป็นน่ะ
ให้มันเพชรกัดเอา
กันมาจ้างนี่จึงประแดก
อืมจ้างพ่อจ้าง
โอ
โอ้ตื้ม้เกลือเกลือเกลือยำยำกินโลด
ยลากกินเข้มเลยจ้ะ กูว่ามันเป็นแล้วนะ
จ้างจ้าง
ประแดกมันนัวเพราะว่าประแดกมันปรุงมาแล้ว
เติมปลาแดกลงไปเนาะพี่น้องอะไรทีเดียวบัดนี้หอมลงหนดแล้วพ่อ คนก่อนเนาะเอาหอมลงมันบ่
ประแดกไว้ก่อน
เนี่ย มาได้อีกวันนี้
ไผสิกินซุกกับขัวเนาะพี่น้องอันนี้แต่ว่าอันนี้ละอันนี้ก้อยแบบดิบ
พอแกกินกัดกูเพี้ยมาเนี่ย
เออ
แต่ก้อยสิขัวอยู่แล้วก้อยนะ
บ่ มันกัดกูเฮ็ดได้บ้านนี้
เราฟังจะกลัวก่อน
อืมเฮาสิขัวหน่อยหนึ่ง
โอ้ยจุกกูแห้งเลย
นั่น
พอหอมลงไปบัดนี้พี่น้อง
นั่น หอมลงเด้อบัดนี้ก็ว่าพอดีแล้วเนาะ
สุดท้ายท้ายสุดแม่นผักหอม
หอมกันหลายเนี่ย
ใส่สิได้หลายจังหอม เสร็จสิ้น เรียบร้อยพี่น้อง
อืม มันกินได้บัด
เดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ย ตักใส่ถ้วยใส่จานกินได้วันนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแล้วเนาะ
ตอนนี้มอบให้ ผู้ละทำแม่เลือกไป
แล้วเนาะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเนาะมีต้มปลาแล้วก็ก้อยปลาเนาะ แล้วก็มีผักมะเขือมะแข้งแตงแล้วก็ผักกะหล่ำพริกเนาะพี่น้องข้าวเที่ยงกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ได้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 พอแล้ว
อันนี้เป็นขี้ปลาวะเวียงเนาะ ขี้ปลาเพิ่นอู้เพิ่นสิจำกินกับข้าว
นั่งเข่าบัด
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อบัดนี้ แล้วเลย อันนี้นะแบบขัว เฮาเฮากินแบบขัวเนาะ
บ่ได้คือกันบ่จ้ะ
บ่อันนี้ขัวอันนี้บ่ขัว
เออหัว
เฮากินอยู่รวมกับอีพ่อกับน้าบ่าวเนาะ
เออ
เพิ่นพากันกินอยู่เทิงเนาะพี่น้อง
มีใจข้างนอกแม่งบ่รู้
น่ะกินอยู่เทิงผ้าหนึ่ง กินอยู่เทิงผ้าหนึ่ง คุณพี่เอิ้นพี่น้องแน่
มามามา ผมบ่กินก็บ่ได้กิน
พี่น้องเอ้ยกำลังเนี่ยได้สิลงมือได้บัดนี่แล้วเด้ ได้กินได้บัดนี่มามา โอ้แซ่บๆได้นี่
เล่า เล่ามือก่อน
มา
เล่ามังกรเนาะ
เบิ่งหน้านี่ก็พอดีสิบสองโมงตรงเลยนี่
น้าสาวปันเขาอยู่น้าสาวนะ
นี่ เออ กินเลยกินเลยบัดนี่
น้าสาวน่ะบอกว่าให้กินก่อน
มา กินน้ำกันเด้อกินน้ำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเด้อเที่ยงนะมาเด้อมาเด้อ
กิน
ก้อยปลาเด้อ
ลงมือเลยเด้อบัดนี้พี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
อืม
น้าสาวปั่นเขายังบ่ทันน่ะแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าจงเมียนนี่จุ่มเฮากินก่อน
แจ่วไข่มันก็มี แจ่วก็มี อืมมันแค่มะเขือ
เพิ่นยังค่าอันปั่นเขาอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินน้ำกันบัดนี้
ไว้
เจ้าละ เอาไว้มันเดี๋ยว ไอ้คนสภาเด้อไอ้ตัวทึกเด้อนะ อยากได้มันเห่ามันบุกครบกระยาแต่มันเห่า คนยังไปแถวนี่ใกล้ๆน่ะเห่าหมด
ธรรมดา อืม
มาเป็นอย่างนี้
เอาเอา
จังว่าพ่อแม่มันนอนอย่างนี้มีแต่มันเห่าน่ะ
พ่อแม่เนาะเจออยู่
เอามอบให้มันเด้ตัวแทนน่ะ เห่าทาง ขึ้นนี่หน่อยยัง มันยังมันตะแกนเห่า
ว่า บ่เงี้ย
ใครตำรวจเสียงบุกวงเนี่ยชั้นแน่ของสิ เขายังลำไปลำมาเขายังตะแตนยังแมงมัน
อืมที่ดีที่รอเนี่ย
เพราะว่า เพราะว่าเขาแล้วเกี่ยวเขามามันจะจับเต็มต่อเพื่อน
กินร้ายเด้อจะคล้องปากเด้อ
อืม
เนี่ย
กินหลายคำใหญ่อะ
ยอมเลย
ที่หลับจะเอา ตะกอนตะกอนน้ำ
ยอมเลย ไปดูไปดู ลองที่มึงเนี่ย มึงรีบแบบลงมันด้วย
กินบีมให้ยาได้กินอิ่มอิ่มหมดเพราะ ยา
ของป่าเนาะ
มันจะไปเก็บแค่มือหนาทุกกระเลี้ยงกูก็แต่ว่ากูของป่าของป่าอยู่
เอาเจ้าเลี้ยงพี่เขาว่าเจ้าเลี้ยงปลาเป็นเลี้ยงพี่เลี้ยงตัวใหญ่
มือใหม่อีล่าได้จ้ะ
เออเมื่อน่ะมันหาเลี้ยง <coughs> เมื่อน่ะร้านหามาเลี้ยงไหม
เออเออเนี่ย
โอ้เอาพูนเอาหมูกระทอกระทาพูนเมื่อน่ะ
โยพัดเป็ดพัดเค็มเลยตัว
เนี่ยมันเออ
หุงข้าวเจ้าแล้วนะ
อืมพัด
เอาดีไหน
พัด
หุงข้าวเจ้าเอาหมักเนี่ย
เขาก็จะว่าพัดมันกินทั้งหรอก
เออหุงข้าวเจ้าแล้วพัดเป็ดพัด กินแค่
ตาปลาให้กี้เด้อ
เป็นแห่หมานมาจากนอกอย่างไร
เนี่ยก็
จังได้ปลานะว่าแห่หมานมาจากว่า
อาจจะเนาะ
เออสงสัยแห่หอยมันหมาน
อาจจะอยู่ แห่มาเนาะปนินเนาะ
ธรรมดามันจะเข้าหลายกว่านี้นี่เข้าสองตัวหนึ่ง
อย่ามา มือหน้าจะเอาไหม
อืม ว่าแล้วปลาใหญ่มันยากมันกินเนาะนั่นเข้าหน่อย
กูนะ
อืม
ไปต้องคนเลี้ยงบ่ ไปใช้เบ็ดบ่เฮ้ย ไปใช้เบ็ดกับคนเลี้ยงบ่ ใช้เบ็ดแต่นะ ยืมไหนเฮ้ย ยืมในเบ็ดเจ้านะ ไปจะไปใช้นะ
มา
ร้อนไปเฮียนอยู่แรง
ก้อยมาเพีย
ซอยเพียงหรอ
แรงไปอยู่อ่ะ
จำผมไม่ใช่ตก
เฮียน
ครับ ก้อยมาเพีย
ต้องใจไม่ทุกข์ว่ะ
แมวลง
เขาจะสอนแบบส่วนตัว
โอ้ยกันไปเป็นเนาะมันก็บ่เฮียนแล้วบ่จ้างแล้วอ่ะ หมู่เนี่ยก็ซื้อมาเฮียนเองแหล้ว
ของเงินวะ
ทำนี่ก็ได้นะว่ามันมันบอกไปเด้มันแปลเป็นอย่างแล้วเขาก็มาพ้องใส่กัน ว่าสิเว้าเป็นความเว้า
เอ้ยเขาหามาเรียนมาหาในข้างหลังเดี๋ยว
ปูนะ
เวียกอิ่มแล้ว
ยิ้มนะปูนะ
ได้กินน้อยแท้ อืม
ว่าไปกินจำนี่มันดีแหละ กูบ่ได้
ข้าก็บ่กินเลยเนาะ
บ่นี่นะบุกินทำสิคำได้กูกินเขานะ แล้วไม่ท้องมันจะเป็นแต่มัน น้อยเดียวมันก็อยู่แหละเจ้าอิ่มเนี่ยจะสิพื้นธรรมชาติ
จงไว้ให้ผา
ไม่ใช่ว่าได้กินได้
จะไปแส
แล้วคนจะเอาได้กินเขากินแต่ผ่านอยู่น้ำเขาน้ำเขา
อืม
แล้ว
อืม
กูจะเอาได้กินได้กูบ่
ไปดีดองเนาะเขาจะกินกินแล้ววะ
เขาอยู่บนตอนนั้นกินเนาะบางคนยัง
มากินข้าวอยู่เรือน
เขากินอิ่มมาก็ยาเลย
บ่ได้ก็บ่
มาเถียงกินข้าวน้ำเมียอยู่
เออ
บ่ได้หลายก็บ่ต้อง
กินแล้ว
ไม่ว่าจะอ่อนเนี่ยกินเนี่ยกินจัดผ่านเต็มถ้วยเต็มบวงเป็นน่ะบ่เอาแบบนั้น บ่ถือหลักการ เขากินเขากินได้แต่ก็แล้วไป
กินร้านมันก็ มันก็บ่อยากให้ได้นะ มันก็บ่ลง
ให้จะไปผืนได้ ยอมได้ข่อย
บ่อิ่มบ่อยากได้
อ่าแจ้วเนี่ยให้พ่อเนี่ยมา
นี่ใครกินสัก
ครับปะนี่ กินเอง
เอาช่างมาแน่ท้องโตเว้ย
มีแบบขัวก็แบบบ่ได้ขัวเนาะพี่น้องเรืออยู่ อันนี้ก็เรืออันนี้ก็เรือ
เฮ้ย ปลาสองตัวมันสองโล
กิน สองตัวตัวบางใหญ่ๆประมาณสองโมงโลปลานี่แหละอิ่มพี่น้องเอ้ย
นี่ สองโลปลายผม กินแล้ว
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อถ้ามักก็อย่าลืม
เอาอยู่แล้ว เอาอยู่แล้วฮะนะ ว่าเขาอยู่แล้ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็
น้อยเห็ดแซ่บเนาะ
ฮะ
บ๊ายบาย
เอาคนท้องน้อย
สบายด
เอา
ๆ
ี
อยู่มีแห้งอยู่มีแห้ง
ต้องเรียวๆท่านไป
บา ย
ได้
กิน